สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรื่องราวที่จะมาแจ้งเตือนเนี่ยคือ ถูกฝรั่งหลอกแต่งงานนะฮะ เคสนี้เนี่ยเกิดขึ้นในเมืองไทยนะฮะ เท่าที่ เจ้าของเรื่องนะคะเขาเล่าให้ฟังเนี่ยเขาบอกว่า ฝรั่งคนนี้เนี่ยที่เขารู้จักนะคะคือผ่านคนที่รู้จักด้วยนะคะ เป็น เกี่ยวข้องกับพวกศาสนา นะ ทีนี้คือ ก็มีการแนะนำให้รู้จักเนี่ยผู้หญิงคนนี้เขาก็ไปพบปะกับฝรั่งแล้วก็คือก็รู้สึกชอบพอกันนะฮะ สุดท้ายเนี่ยสองคนนี้ก็ตกลงจดทะเบียนสมรสกันที่เมืองไทยนะ แต่ทีนี้คือฝรั่งก็ไปอยู่กับสาวนะคะประมาณ4เดือนนะคะ แล้วก็โอนเงินให้สาวเนี่ยดูแลนะฮะแต่โอนไม่เยอะนะแค่ 1,000 เหรียญเท่านั้นเองนะคะ 1,000 เหรียญก็ประมาณ 30,000 บาทนะ แล้วก็ไปอยู่กินกับสาวเลยนะสาวไทยนะ ทีนี้คือพอหลังจากนั้น4เดือนน่ะ ฝรั่งคนนี้ก็บินกลับอเมริกานะคะ พอหลังจากนั้นก็มีการคุยกันบ้างนะคะผ่านวิดีโอคอลนะคะ แต่ทีนี้คือเอ๊ะไปไปมามาเนี่ย ผ่านไปแค่เดือน2เดือนเองคือเริ่มจะไม่ค่อยสนใจสาวไทยแล้วล่ะนะคะคุยบ้างไม่คุยบ้างนะคะและสาวไทยเนี่ยก็จับได้ว่าฝรั่ง ก็แก่แล้วนะ คือใกล้จะเกษียณแล้วล่ะนะคะ60กว่าแล้วล่ะนะคะ ยังมีไปคุยกับสาวคนอื่นอีกนะคะ พอสาวไทยจับได้เนี่ยฝรั่งก็พูดเชิงว่า เขาแต่งงานที่เมืองไทยฉันไม่ได้แต่งงานที่อเมริกาในอเมริกาฉันยังโสดอยู่นะคะ และ ไม่ยอมไปอยู่กับสาวไทยที่เมืองไทยนะคะรวมถึงไม่ยอมทำเอกสารหรือทำวีซ่าแต่งงานให้กับผู้หญิงนะคะ ทีนี้ผู้หญิงก็งงค่ะเอ๊ะตกลงเนี่ย จะให้หนูทำยังไงนะคะ คือแต่งงานกันแล้วอะแต่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ ไม่อยู่ด้วยกันไม่พอไม่ส่งเสียนะไม่ดูแลนะ แล้ว ก็คือง่ายๆก็คือเหมือน แค่ให้ผู้หญิงกอดทะเบียนสมรสไว้เนี่ยไม่ทำอะไรเลยนะคะ ทีนี้คือสาวไทยคนนี้นะเขาก็ทำอะไรไม่ได้ไงคะเพราะว่าเขาอยู่เมืองไทยแล้วทีนี้ก็ฝรั่งก็อยู่อเมริกานะคะ จะฟ้องก็ต้องไปจ้างทนายต้องอะไรอีกเยอะแยะนะคะ เหมือนกับว่าเพิ่งแต่งงานกันอะนะประมาณ4เดือนกว่าเองนะคะ แล้วจะเอาข้อหาอะไรไปฟ้องก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่า ฝรั่งก็ยังติดต่ออยู่นะคะ เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ส่งเสียนะ อันนี้แอดมินก็ ไม่รู้นะเคสนี้ก็แอดมินก็พยายามจะหาหลักฐานหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องนะคะว่าสามารถช่วยอะไรได้ไหมนะเท่าที่เราดูมาเหมือน ยังทำอะไรไม่ได้นะคะเพราะหนึ่งคือเพิ่งแต่งงานกันไม่นานนะคะ 3-4 เดือนเองนะคะ4 เดือนนะอยู่ด้วยกัน4 เดือนแล้วก็หลังจากนั้นก็กลับเลยนะคะ แล้วเราจะไปหาว่าเขา นอกใจก็ยังไม่มีหลักฐานไม่มีอะไรเลยนะคะ แต่ถ้าจะให้รอที่เมืองไทยเนี่ยมันก็ไม่ใช่เพราะว่าเราตกลงแต่งงานกันแล้วไงได้ใบทะเบียนสมรสมาก่อนนะฮะ แล้วไม่ยอมมาอยู่ด้วยนะคะเงินก็ไม่ให้เท่ากับว่า ได้ นอนกอดทะเบียนสมรสร้องไห้กันทุกวันนะ อันนี้ก็แอดมินแค่อยากเตือนสาวๆนะคะว่า ก่อนที่เราจะไปจดทะเบียนสมรสกับใครเนี่ยก็ให้ศึกษาดูใจกันนิดนึงนะคะใช้เวลากันหน่อยนะคะอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจนะคะ ไม่งั้นเนี่ยคุณก็จะเหมือนเคสนี้นะคะ คือกลืนก็ไม่ได้คายก็ไม่ออกนะคะทำอะไรไม่ได้นะคะแล้วสถานะเราก็เปลี่ยนไปละนะคะกลายเป็นว่าแต่งงานแต่ไม่มีสามีมาอยู่ด้วยนะคะ จะไปอยู่กับเขาเขาก็ไม่ยอมนะให้เขามาอยู่เขาก็ไม่มามันก็เลยกลายเป็นอย่างนี้ค่ะ มันก็เลยไม่รู้จะพูดยังไงนะเคสนี้นะคะ โอเคจ้ายังไงเนี่ยแอดมินก็ขอให้สาวๆทุกคนนะคะ เจอคนดีๆนะคะ และก่อนที่เราจะตกลงทำอะไรหรือว่าจดทะเบียนสมรสเนี่ยก็ศึกษาดูใจกันนิดนึงนะคะ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจนะคะเพราะไม่งั้นเนี่ย เดี๋ยวมันจะกลายเป็น เรื่องที่ว่า ยากลำบากอีกนะคะเหมือนเคสนี้เลยนะคะ แอดมินมองว่ามันถือว่าเป็นการหลอกลวงชนิดหนึ่งนะคะ อาจจะไม่ใช่แบบนับต้องตูนออนไลน์นะคะแต่ทีนี้ก็เป็นการ หลอกเอาความรู้สึกเรานะ คือตัวเป็นๆเลยมาเจอกันนะแต่ไม่ยอมดูแลรับผิดชอบเท่านั้นเองนะคะ โอเคจ้าเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ